งาน Thailand Focus กลับมาอีกครั้ง จะมีหุ้นไหนได้อานิสงส์บ้าง มาฟังกับคลิปนี้กันค่ะ กลับมาอีกครั้งแล้วค่ะกับงาน Thailand Focus สองพันยี่สิบสี่ ที่ทางตลาดหลักทรัพย์เขาจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีค่ะ โดยจัดขึ้นเพื่อให้บรรดากองทุนทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ ได้พบปะแลกเปลี่ยนข้อมูลกับบริษัทจดทะเบียนโดยตรงเลยค่ะ โดยปีนี้ก็จะมีผู้บริหารระดับสูงจากบริษัทจดทะเบียนจำนวน หนึ่งร้อยสิบสาม บริษัทด้วยกัน ที่มาร่วมให้ข้อมูลธุรกิจแก่ผู้ลงทุนสถาบันจากทั่วโลก ซึ่งงานจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ไปจนถึง สามสิบ สิงหาคมนี้ค่ะ ที่โรงแรม The Athenee Hotel Bangkok ภายใต้แนวคิด Adapting to Changing World ค่ะ และหากเราย้อนไปดูสถิติในช่วง สาม ปีที่ผ่านมาค่ะ ระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะพบว่าในช่วงที่มีการจัดงาน Thailand Focus ดัชนีหุ้นไทยจะให้ผลตอบแทนเป็นบวกเฉลี่ย สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยหุ้นที่เข้าร่วมงานจะให้ผลตอบแทนเป็นบวกเฉลี่ยสูงถึง สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการปรับตัวได้ดีกว่าตลาด โดยมีแรงซื้อมาจากนักลงทุน สอง กลุ่มหลักๆด้วยกันค่ะ นั่นก็คือนักลงทุนสถาบันในประเทศที่ซื้อสุทธิเฉลี่ย สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาท แล้วก็ต่างชาติซื้อสุทธิเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ล้านบาท มาดูมุมมองของนักวิเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีกันบ้างค่ะ โดยเขาระบุเอาไว้ว่า ช่วงนี้จะเริ่มเห็นสัญญาณจากนักลงทุนต่างชาติกลับมาซื้อหุ้นไทยอย่างต่อเนื่องมากขึ้น โดยล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมานี้ค่ะพบว่ากลุ่มหุ้นที่นักลงทุนต่างชาติเข้ามาทยอยถือครองเพิ่มขึ้น เมื่อเทียบกับวันก่อนหน้า ก็จะได้แก่หุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีค่ะ เพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ กลุ่มบริโภคเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ กลุ่มการเงินเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กลุ่มพลังงานเพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ดังนั้นในเชิงของกลยุทธ์การลงทุนค่ะ ทางบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจึงแนะนำหุ้นเด่นในกลุ่มที่ต่างชาติมีการถือครองเพิ่มขึ้นนี่แหละค่ะโดยกลุ่มเทคโนโลยีก็เลือกมาเป็น Delta กับ Advance กลุ่มบริโภคก็คือ ซี พี แอล กับ ซี พี Extra กลุ่มการเงินคือตัวของ บี บี แอล เค ที บี แล้วก็ K-Bank และปิดท้ายที่กลุ่มพลังงานค่ะ แนะนำเป็นตัวของ Gulf กับปตท.